นอกจากโบราณสถานสิ่งปลูกสร้างที่บ่งบอกถึงอารยธรรมโบราณของคนในอดีตแล้ว สถานที่ทางธรรมชาติหลายแห่งก็ปรากฏร่องรอยอดีตด้วยเช่นกัน เช่นถ้ำมหาเถรแห่งนี้ที่พบร่องรอยการใช้งานในศาสนาพุทธเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีมาแล้ว หลักฐานที่บ่งบอกถึงความเป็นโบราณสถานก็คือการค้นพบเศษซากโบราณวัตถุและการเกิดพระกรุแตกเป็นกลุ่มพระร่วงเมื่อครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ผมได้ทราบข้อมูลนี้มาจากอาจารย์ฉันทัศน์เพียรธรรม ได้กล่าวถึงการพบร่องรอยโบราณสถานในถ้ำแห่งนี้ อาทิ ซากพระพุทธรูป ซากกระเบื้องดินเผา รวมถึงพระกรุ ทำให้ผมสนใจที่จะเดินทางไปยังถ้ำแห่งนี้
ก็มีเศษอิฐแล้วก็เศษกระเบื้องมุงหลังคา เข้าใจว่าเขาใช้เป็นหลังคาเพิงหน้าถ้ำ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีการขุดพบพระพิมพ์นะครับ ก็พบสองไห แล้วก็เคยมีพระนอนอยู่นะครับ แม่ชียังมีเม็ด พระศพของพระนอนนั้นนะครับ ปั้นด้วยดิน โดยรวมอ่ะน่าจะเป็นหลักฐานในสมัยอยุธยา อาจจะเป็นอยุธยาตอนต้นนะครับ แต่ว่าพระกรุเนี่ยเป็นก่อนอยุธยานะ
ผมได้เดินทางไปยังถ้ำมหาเถรตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ก่อนเดินขึ้นเขา มีครอบครัวนักท่องเที่ยวเดินทางผ่านมา และสนใจจะเดินขึ้นไปด้วยกัน อีกทั้งได้พบพระภานุพลวีระพโล ที่ปฏิบัติธรรมในถ้ำ ผมจึงมีเพื่อนเดินขึ้นเขาไปด้วยกันครับ
ขึ้นไปไหม ขึ้นเหรอ ขึ้นไหวไหมคะ
อ่าเนี่ยคุณคุณลุงถามขึ้นไหวไหมลูก
ขึ้นไหวไหมคะ
ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหว
ขึ้นไหว ไปด้วยกันเลยรอบนี้
เอ้นี่
ถ้ำมหาเถรฮะ หลวงพี่ครับครูบาเดินนำแล้วครับ เพราะว่าท่านปฏิบัติธรรมในถ้ำ
การเดินทางอาจต้องใช้แรงพอสมควร เพราะไม่มีทางบันได บางจุดต้องไต่ไปตามโขดหิน แต่ก็ยังพอเห็นร่องรอยทางเดินของพระสงฆ์ที่อยู่ปฏิบัติธรรมบนเขาแห่งนี้ เนื่องจากเส้นทางมีความชันในบางจุด เราจึงควรเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะเครื่องแต่งกาย รองเท้าหุ้มส้น และน้ำดื่มควรถือติดไปด้วยครับ พื้นที่แถบนี้มีขุนเขาอยู่โดยรอบ และส่วนใหญ่จะพบร่องรอยโบราณสถานที่ยังไม่ผ่านการสำรวจทางโบราณคดีหลายแห่ง และที่ถ้ำมหาเถรที่เรากำลังจะขึ้นไปนี้ ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่มีเรื่องราวบอกเล่ามากมายเช่นกัน ผมใช้เวลาเดินขึ้นไปราว สามสิบ นาที ก็ถึงจุดหมาย พร้อมกับครอบครัวนักท่องเที่ยวที่ติดตามขึ้นมาด้วย ลักษณะปากถ้ำเป็นถ้ำธรรมชาติ มีทางลงลึกเข้าไป ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวัง ที่ปากถ้ำยังพบร่องรอยการขุดกรุหาพระเครื่องโบราณ ซึ่งเป็นเหตุการณ์กรุแตกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบเจ็ด ตามข้อมูลจากกลุ่มผู้ขุดกรุที่ยังมีชีวิต ได้กล่าวว่ามีการพบพระร่วงมากกว่า สองร้อย องค์ อยู่ภายในไหโบราณสี่หู ภายในถ้ำค่อนข้างมืด พบชิ้นส่วนโบราณวัตถุเป็นกลุ่มกระเบื้องดินเผา และเศษซากอิฐที่นำมากองไว้จำนวนมาก มีการสร้างองค์พระนอนไว้ด้านใน จากข้อมูลเคยมีพระนอนอยู่กลางถ้ำ แต่ได้ชำรุดทรุดโทรมและพังทลายไป จึงมีการสร้างองค์ใหม่ขึ้นทดแทน ถัดเข้าไปจะเป็นห้องโถง มีปล่องรับแสงธรรมชาติ ทำให้ยังพอมีแสงสว่างในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ ถัดจากปล่องแสงธรรมชาติจะเป็นช่องถ้ำ แต่จะเป็นถ้ำตัน ซึ่งจะต้องเตรียมไฟฉายเข้าไปด้วยครับ หลังจากพบร่องรอยโบราณสถานในถ้ำ ทำการเก็บภาพเรียบร้อยแล้ว จึงได้พักเล่นกับเหล่าแมวที่พระได้เลี้ยงไว้ และสนทนากับผู้ร่วมเดินทางตามอัธยาศัยสักพักหนึ่ง จากนั้นจึงได้กราบลาพระภานุพลเพื่อเดินทางกลับครับ การเดินทางครั้งนี้ถือว่ามีความคุ้มค่ากับแรงที่เสียไป ทำให้รับรู้ว่าร่องรอยทางโบราณคดีที่เรายังไม่เคยรับรู้ ยังมีอีกมากมายที่รอให้เราค้นหาครับ